สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 7
มก
มกราคม พ.ศ. 2564
หรือพุทธศักราช
ตัดศาสดาหรือ
พุทธ
พุทธ
ศักราช
ศั กราช
2
2565 ไปรานวิชาภาษาไทย
นักเรียน
นักเรียน
เติมคำ
เติมคำใน
ใน ประโยค
ประโยค
ให้
ให้
สมบูรณ์
สมบูรณ์
โดย
โดย
ใช้
ใช้คำที่
คำ กำหนด
กำหนด
ให้
ให้ กระต่าย
ชอบ
ชอบ
กิน
กิน
หัว
หัว ผัก
กาด
กาด น้ำ
ตาล
ทาน
ทราย
ทราย มาทำจาก
ทำจาก
ทำจากอ้อย
ต้น
ต้นอ้อย
อ้อย
เด็กเด็ก
วิ่ง
วิ่ง
เล่น
เล่น
จน
ตน
เหนื่อย
เหนื่อย
เหน็ดเหน็ดเหน็ดเหนื่อย
เหนื่อย คุณแม่
สวม
สวม
สาย
สาย
สร้อย
ห้อย
ไข่
ไข่
มุก
บุก สอน
สาย
สาย
สินค้าไทย
สินค้า
ไทย
ไทย
ที่เป็น
ที่เป็น
งานฝีมือ
สามสี่หมื่น
ฝี
สีเดือน
มือ มือ
เดือน
มือ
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 ของ
ของ
ชาวบ้าน
ชาวบ้าน
คือ
คือ
การทอ
การ ดอน
ทอ
คอน
ทอ
ทอน
ทอ
คอน
ผ้าฝ้าย
ภาคใต้ นักเรียน
หา
อ่านหาคำ
หา คล้องจอง
ของของ
ทกคล้อง
ของ
จอง
ตอน มา
เติม
ดื่ม
ใน
ใน
ช่องว่าง
ต้นว่าน
ข้าวแดง
ข้าวแดง
แกง
แตง
ร้อน
ตอน
กำ
จำ
แพง
แพน
มี
มีอู
ประ
ตะ
ตู
ปู
มี
มี
ช่อง
ต้น
ต้ม
ต้มยำ
ย ทำแกง
ผู้ชาย
พาย
พายเรือ
เข้า
เข้า
นอก
นอก
ออก
ออก
ใน
ใน
คอ
คอ
ขาด
ขาด
บาด
บาดตาย เรือนอน
นอนหลับ
นอนหลับ
ทับ
พับ
สิทธิ์
ผิด ต้น
ต้นร้าย
ร้าย
ปลาย
ลายดี
ปาก
ถาก
ไม่
ใบ
สิ้น
ขึ้น
สิ้น
เต้น
กลิ่น
เต้นน้ำนม รัดบัวไทยผัด
ผูก
ปูด
รัด
รัดดูไทยต
ให้ตี
ี
คำขวัญ
คำ ฝัน
วัน
วันเด็ก
แห่งชาติ
แต่ ตัน
แห่งชาติ
แต่ชาติ 2565
โดย
หน่วย
โดย
หน่วย
พณท่าน
คณะ ท่าน
นายก
ปารุต
รัฐมนตรี
ปัตถปตี
พลเอก
อุเทศ
ประยุทธ์
ประยุทธ์
จันทร์
จันทร์
โอ
โอ
ชา
ตาด
จันทร์โอ
กันโอ
โอ
โอ
ชา
จา
รู้
หู
คิด
ทิ
รอบ
โต
คอบ
ทอด
รับผิด
รับ
ชอบ
ตอบ
รับผิดชอบ
รับผิดชอบ
ต่อ
ต่อตอนกิน
สังคม
สังคม เด็กหญิงปมพรพัฒนาชูดำปอรับพิเศษได้ดีค่ะสวัสดีค่ะ